อ่ะมึงหมดกองมึงหมดกองไอ้เหี้ย ทำไมมันไม่ตายวะนับหนึ่งสวยอยู่นะ First blood เบ้ไปดิ ตับไปดิ first blood กูบอกเลยว่า first blood double kill โอ้โหไม่ไหววะ แล้วกู rampage อะ โอ้โหพี่ rampage อะเมื่อกี้ ดีอะมันยิงมิดอะดิเห็นอยู่เมื่อกี้หนึ่งมันมิดอะมันมิด สวย อะไร <laughs> ด่าพาวไล่ฟันอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ย แม่งโคตรมิดไอ้เหี้ย <laughs> เออ <laughs> เอามึงหมดกองมึงหมดกองไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะแรมเพจไปดิฮัลโหล